ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องพ่อน้อมอิมนะครับ ครับวันนี้เดี๋ยวพ่อน้อมอิมจะพาไปขนไม้กันครับ ขนไม้มะม่วงที่เราตัดกันเมื่อวานนี้ ว่าจะขายได้เท่าไหร่ วันนี้น่าจะมีขนแบบหลายเที่ยวนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวตามพ่อน้อมอิมไปด้วยกันนะครับ ครับก่อนออกเดินทางเรามาเตรียมความพร้อมของรถนะฮะ ตอนนี้ลมยางเราเช็คเรียบร้อยแล้ว ผมเติมไว้ 70 ปอนด์นะครับ บรรทุกก็น่าจะได้ 1 ตันน่าจะสบายครับ ส่วนเครื่องเติมน้ำเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมที่จะขนไม้แล้วครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือนำไม้ขึ้นรถครับผม ครับตอนนี้เราก็บรรทุกเต็มแล้วนะฮะ ถ้ามากไปกว่านี้กว่ารถอีต๊อกอีแต๊กเราจะแบกไปไม่ไหวครับผม เดี๋ยวเราไปขายไม้มะม่วงกันครับผม ไปกันครับ ครับเราเข้ามาขายกันแล้วนะครับผม ชั่งแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับ เที่ยวแรก ได้ 800 บาทครับ ได้ตันกว่าๆ ครับผม โอเคครับ ครับ เที่ยวแรกแล้วก็ทำการขายได้เงินมาเรียบร้อยนะครับผม วันนี้น่าจะได้อีกสองเที่ยว เป็นสามเที่ยวนะครับวันนี้ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไปด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิมทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ